ครับ
ครั้งแรกใช่ไหมครับที่เราจะเอาลูก
เอ่อสี่ปีได้แบบไม่เป็นกอบเป็นกำได้ประมาณสามตัน
สามร้อยต้นเนี่ยได้สามตัน
ใช่ครับ
ตอนนั้นเริ่มต้นที่บำรุงต้นก่อนเลยไหมครับ
ใช่ครับ
หลังจากเก็บผลผลิตไปสามตันแล้ว
ครับ
พอตรงนั้นน่ะ เราเห็นว่าใบดีขึ้น
ใบสวยมากเลยครับใครๆก็เข้ามาเห็นชอบ
ใบ เขาชอบแล้วเขาบอกไงบ้าง
เขาชอบเขาก็ขอไปคนละชุดสองชุดชอบตอนนี้ใช้กันเยอะ
นะครับ
นะครับ
ขอแล้วไปผมมาถามต่อว่าพอตอนนี้ใบดีแล้วทั้งตอนทำดอกอะที่นี่ที่ชุมพรเนี่ยทำดอกเดือนไหนครับ
ไม่แน่นอนอยู่ที่มันออกครับของของของผมไม่ได้กะอยู่ที่ต้นมันจะออกให้ความสมบูรณ์ของต้น
อ๋อ และตอนที่เราใช้ใช้ใช้เวอร์แพนกับไคโตซานเข้าไปเนี่ยตอนนั้นที่เราฉีดอะดอกมันออกประมาณเดือนไหนครับ
ออกหลังนะครับเขาเขาเหมือนเขาออกมกราเราก็ออกประมาณมีนาออกหลังไป
อย่างนี้มันดีไหมครับ
ดีครับ
หมายว่าผลผลิตของเราจะได้
ได้ราคา
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในตลาด
ใช่ครับ
ในเวลาตลาดมันถ้ามันเยอะมันก็จะอ๋อพอเราใช้ตัวนี้กลายเป็นว่าดอกของเราเราออกไปคนอื่นเขาออกกุมภาเราไปออกมีนา
ออกหลัง
ออกหลังไป
อยู่ที่ดวงด้วยว่าผมว่าอยู่ที่ดวงด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ละมั้งปีแรกอ่ะถูกไหมครับ
<laughs> ครับ
ตอนนั้นดอกออกมาเนี่ยอายุตอนนี้เขาห้าปีถูกไหมครับ
ครับ
ห้าปีดอกที่ออกมาเนี่ยเป็นจำนวนมากน้อยอย่างไรมาติดผลต่อต้นอ่ะ
มากครับมาก
ครับตอนนี้ต้นที่เขาติดผลเนี่ยกี่กี่ลูกต่อต้น
ห้าหกสิบอะครับ
อายุห้าปีนะ
ครับ
ห้าหกสิบนี่ถือว่าเยอะไหม
เยอะครับต้นข้างหน้านู้นไว้เก้าสิบห้าลองเขาบอกว่าตายตายก็ลองไม่ตายครับ
แล้วลูกล่ะครับขนาดของลูก
เอ่อสวยครับ สามสามขึ้นสามสี่
สามสี่โล
ครับ
แล้วสูงสุดกี่โลครับ
เอ่อหกโลครับ
หกโลมีตกไซส์บ้างไหมครับ
ตกไซส์น้อยครับไม่มี
ไม่มีเลยโอ้โหก็ถือว่าเป็นความอัศจรรย์อีกนะครับว่าที่ตกไซส์ไม่มีอัศจรรย์มากเลย
น้อยครับตกไซส์น้อย
ตกไซส์น้อยก็ถือว่าน้อยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับตอนตกไซส์
สองเปอร์เซ็นต์ได้สองสามเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้โหร้อยลูกเสียตกไซส์ไปซะไม่เสียนะครับตกไซส์ไปสักสองสามลูกเองเอาล่ะครับแล้วลักษณะของภูของสี ของความหวานความอะไรมันเป็นยังไงครับพี่ครับ
อร่อยครับ
นะครับ
ภูเต็ม
ภูเต็ม
ลูกสวย
ลูกสวย
ไม่ต้องใช้หนามเขียว
เหรอฮะอ๋อไม่ต้องใช้สารเคมีที่ทำให้หนามเขียว
ใช่ครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยครับ
โอ้สี่ปีตอนที่สี่ปีได้ผลผลิตมาสามตันปีที่ห้าน่ะ ได้ผลผลิตหลังจากดูแลด้วยวิธีกระบวนการของพี่เนี่ย
สิบกว่าตันครับ
สิบกว่าตัน
ครับ
ตอนที่สี่ปีอ่ะ พี่ใช้ก็เคมีแบบทั่วไปถูกไหม
เคมีเคมีก็ แสนหนึ่งถ้ามาเป็นใช้นี่ก็ไม่ถึงประมาณ ครึ่งต่อครึ่งครับลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ครับ
ลงไปตอนนั้นก็ถ้าแสนก็เหลือห้าหมื่นดิ
ครับ
ประมาณห้าหมื่นอันนี้ไม่รวมแรงงานนะ
ครับ
รวมเฉพาะพวกสารบำรุงธาตุอาหารที่เราใส่เข้าไปพอเปลี่ยนจากมาใช้เป็นคู่หูก็
ลดต้นทุนเยอะเลยครับ
เยอะเลย
ครับ
แล้วผลผลิตก็ได้ตั้งสิบตัน
คุ้มครับ
คุ้มไหมฮะ
คุ้มครับ
เอาละครับอันนี้
ถือว่าประสบความสำเร็จครับยิ่งปีที่ผ่านมายี่สิบตันครับ
นี่ก็หมายความว่าพอเอาเดี๋ยวผมผมจะเรียงลำดับดีกว่า
ครับ
ปีที่สี่เราได้สามตันถูกไหมครับพอปีที่ห้ามาเจอเวอร์แพน เราได้สิบตัน
ครับ
จากต้นทุนเมื่อตอนที่ปีที่สี่นั้นใช้ต้นทุนไปประมาณแสนหนึ่ง
ครับ
พอปีที่ห้าใช้ต้นทุนนะครับห้าหมื่น
ครับ
นี่ผมเรียงลำดับถูกไหมครับ
ครับครับถูกครับ
ปีที่หกหลังจากได้สิบตันแล้ว พี่บำรุงดูแลรักษาต้นยังไงครับเพื่อให้มันฟื้นฟูต้นยังไงแล้วก็เก็บสะสมอาหารยังไงครับ
ก็ใส่ปุ๋ยก็ฉีดนี่เหมือนเดิมไม่ได้ใส่อะไรมาก
อัตราส่วน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็ดูแลดอกก็มีนาเหมือนเดิมอีก
ครับมันจะออกให้มันจะตรงกันเองครับ
อ้าวแปลว่ารอบเขาครบถูกไหมครับ
ครับครับ
อาหารครบก็เลยไปคนอื่นกุมภาเราจะเป็นมีนาอีก
ครับ
นี่ปีที่หก ใช้ต้นทุนของเวอร์แพนเท่าไหร่ครับปีที่แล้วใช้ไปห้าหมื่น
อืมมากมากกว่าเก่าทั้งหมื่นหนึ่ง
เพราะว่าต้นมันใหญ่ขึ้น
ใช่ครับเพราะว่ามันต้องเพิ่มจากจากฉีดสองชุด
ครับ
พอต้นมันใหญ่เราก็ต้องเพิ่มเป็นสี่ชุดต้องเพิ่มเพิ่มปริมาณเพราะต้นมันใหญ่เพิ่ม
นี่พอเพิ่มปริมาณแล้วลักษณะของใบของต้น มันเป็นยังไงครับ
ใบสวยครับใบใหญ่
เอาก็คือเป็นที่ถูกใจละ
ถูกใจแล้วครับ
ดูปุ๊บว่าใบสวยเพราะมันสวยมาตั้งแต่ปีที่ห้าแล้ว
ใช่ครับเพราะทุเรียนใบใบสวยต้นสวยใบคือกำชัยไว้ครึ่งนะครับถ้าใบใบไม่สวยใบร่วงเร่งร่วงพอมีลูกอีกมันก็เหมือนต้นตายต้นโทรมเขาก็ตัดลูกทิ้ง
ปีที่หก ครับ
แต่นี่ใบเต็มใบสวยก็ถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
โอ้โหนั่นคือปีที่หกตอนที่ทุเรียนอายุสี่ปีอายุสี่ปีได้สามอายุห้าปีใช้เวอร์แพนเต็มสูบนะครับได้มาสิบตัน พอปีที่หกทุเรียนอายุหกปีถูกไหมครับอายุหกปีผลของมันออกมาน้ำหนักเป็นยังไงครับ
ครับ ดีเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ครับ
สามกิโลสี่กิโลห้ากิโลตกไซส์น้อย
ครับ น้อย
เหมือนเดิมอีกนะครับเหมือนกับภาพซ้ำมาละ
ครับ
จำนวนต่อต้นที่พี่ไว้กี่ผลกันกี่ลูกกันครับ
ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกครับ จาก
จากเขาแล้วไว้ประมาณ
ห้าสิบก็เป็นหกสิบเพิ่มบางต้นก็มันมันเฉลี่ยมันก็ยืนพื้นไม่ต่ำห้าสิบครับ
ห้าสิบต้นห้าสิบลูก
ครับ
กี่ตันครับ
ล่าสุดที่ผ่านมายี่สิบตันยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าตัน
ครับแล้วก็ได้ขายสูงสุดถึงสองร้อย
กิโลไอ้สองร้อยบาทต่อกิโล
เพราะว่าปีที่แล้วเอ่อสตาร์ทที่เขามาเหมาร้อยสามสิบห้า
สามห้า
มีดแรกร้อยสามสิบห้า
มีดแรกแต่ของเราเนี่ยมันมีมันมาช้ากว่าเขา
มี มีตลอดเลยขายได้ทุกรุ่นเลยใช้เวอร์เพนมันจะออกให้ติดทุกรุ่น
เรามีกี่รุ่นในหนึ่งปีของเรา
อืมประมาณสี่รุ่น
สี่รุ่น
ครับ
ไอ้นี่เป็นผลใหญ่ ไอ้ดอกก็เริ่มออกมาแล้วตาปลาเอามาแล้วถูกไหมครับไอ้ส่วนที่มี
มะเขือพวง
มะเขือพวงก็มีไอ้ที่เป็นไข่ไก่ก็มีไอ้กระป๋องนมก็มาไอ้อันเก่ายังไม่ยังเพิ่งตัดกันรุ่นสุดท้ายก็มี
ครับ มันมันไม่ถีบอะครับมันดี
อันนี้
ยอดมาปกติธรรมชาติแล้วยอดมาทุเรียนจะถีบลูก
ครับ
แต่เวอร์เพนไม่ถีบครับ
อ๋อ
อืมนี่แน่ที่ว่าจุด
จุดที่เราประทับใจ
ใช่ครับ
มั่นใจเลยว่า ยอดมาไม่ถีบลูก
ไม่ถีบครับ
ที่ทางที่อื่นเขาเรียกรัดอ่อนรัดอ่อนนะใช่ไหมฮะเขาเรียกรัดอ่อนทางจันทบุรีเขาเรียกรัดอ่อนรัดอ่อนปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับครับ
พี่บอกได้ตั้งยี่สิบตัน โอ้นี่มันมันไล่เรียงกันมาเนาะ
ครับ
นี่
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยครับไม่มีลดลง
โอ้ทุเรียนที่ห้าปีหกปีเจ็ดปีได้ยี่สิบตัน นี่ ตอนนี้ทุเรียนก็อายุแปดปี
แปดปี
เราคงไม่ถามแล้วว่าลักษณะของลูกเพราะบอกแล้วมันเหมือนกันหมดเลย
ครับ
ทุกปีแต่มันเพิ่มจำนวนขึ้น
เนี่ยครับดูเนี่ยดูสวยสวยไหมครับอาจารย์ว่าอ่า
นี่สวยที่
<laughs> กลม
อันนี้รุ่นสุดท้ายนะ
ครับครับ
เอาละ มาถึงตอนนี้ผมเห็นนี่มันเห็นมีลูกเล็กลูกน้อยด้วยเนี่ย มันมันยังไงครับตอนนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่กัน มันไม่ถือว่านอกฤดูใช่ไหมก็ยังอยู่ในฤดู
ฤดูครับ
แต่พี่ทำอะไรเพิ่มเติมกับเขาเนี่ยครับเนี่ย
เอ่อ เอ่อช่วยช่วยสารโปรยเพราะช่วงเหน้านี้มันผลมันเยอะครับ
อ๋อพี่ก็เลยเรียกว่ามีทั้งทั้ง
โฉบโฉบ
โฉบหน่อยเขาเรียกภาษาโบราณเขาก็เรียกว่าทำสารหน่อยๆ
ครับ ครับครับ
นะครับเรียกว่าทำสารทำให้มันติดผลเอาละผมไม่ถามตรงรายละเอียดนั้นก็ถามพี่ว่าปีเนี้ยนะครับซึ่งทุเรียนอายุแปดปีเนี่ยนะครับแล้วก็ พี่จะคาดการณ์ได้ไหมครับว่า ฤดูหน้าเนี่ยเนี่ยมันแปดปีเต็มแล้วถูกไหมครับคาดว่าครั้งต่อไปที่จะเก็บผลผลิตเนี่ย จากการใช้แบบเนี้ยมันกี่ตันครับ
อืม ปีนี้มันทำยากครับปีนี้ฝนมันเยอะ ปีนี้ข้างสวนรอบสวนไม่มีเลยนะครับ
อ๋อเหรอ
ฝนเยอะครับปีนี้ ร่วงอยู่ข้างล่างหมดเลย นี่ของผมถือว่า
อ๋อ พี่ก็เลยต้องมีการโฉบสารนิดหน่อย
ใช่ครับ
นี่ครับปัญหาเกษตรกรเยอะมากนะครับพี่น้องเกษตรกรแต่ส่วนหนึ่งพี่วชิระบอกพี่น้องประชาชนสิครับว่าถึงแม้จะมันมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องของการเกษตรที่เราควบคุมไม่ได้ถูกไหมครับ ดินฟ้าอากาศ ดินเราควบคุมได้ถูกไหมครับ
ครับ
ธาตุอาหารเราควบคุมได้แต่ว่าน้ำอ่ะเราควบคุมไม่ได้น้ำจากฟ้าพี่วชิระช่วยบอกพี่น้องประชาชนว่าแม้แต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
แต่เรามาเน้นสิ่งที่ควบคุมได้บอกเขาด้วยครับผม
เอ่ออยากให้พี่น้องชาวสวนเปิดใจครับลองใช้คู่หูเวอร์เพน หญิงเกษตรรับรองไม่ผิดหวังครับ
อ่า สั้นๆพี่พูดว่าหญิงเกษตรใช้ด้วย
ครับ
พี่ใช้หญิงเกษตรมากี่ปีแล้วครับ
เอ่อสองปีครับ
ใช้หญิงเกษตรมาสองปีแล้ว
ครับ
วิธีการตอนนั้นถ้าสองปีก็หมายความว่าตอนนั้นทุเรียนอายุประมาณสักหกปี
ครับ
ถูกไหมครับ ตอนหกปีนะพี่ใช้หญิงเกษตรร่วมด้วยนะตอนนั้นใช้กี่กิโล ต่อต้นครับ
สองกิโล
ครับ
แต่แต่ใส่เรื่อยนะครับ
สองกิโลใส่ระยะห่างกันกี่
ห่างห่างประมาณนะบางทีถ้าผลมาก็ใส่ตาม
ครับ
ประมาณสักเดือน
อ๋อเดือนละครั้งเดือนละครั้งสองกิโลเห็นอะไรในการเปลี่ยนแปลงในการที่ใช้หญิงเกษตรตอนนั้นอะตอนอายุหกปีครับ
ครับ ดินสมบูรณ์นะครับมีไส้เดือนอะไรแบบนี้ครับคือว่าดินสมบูรณ์
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเอาไปใส่ใส่ปาล์ม ใส่ปาล์มก็ดอกเอาไปใส่สวนปาล์มด้วย
ครับตอนที่สองปีที่ใช้มา ส่วนหนึ่งไหมครับที่น้ำหนักของผลผลิตเพิ่มขึ้นที่พี่วชิระบอกว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ จำนวนได้มากตันขึ้นตั้งยี่สิบตัน
ครับ
ตอนนั้นใช้หญิงเกษตรแล้วคิดว่าหญิงเกษตรมีส่วนช่วยทำให้เราผลผลิตเรา จำนวนมากขึ้นไหมครับ
ช่วยครับไร้โรคด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ตอนนั้นโรคอะไรมาระบาดครับ
เอ่อหลายอย่างครับ
ครับโดยเฉพาะทุเรียนก็คือไฟท็อป
ไปท็อป
หลักเลย พวกลา
ครับ
ลาดำนี่มีไหมฮะ
ราสีชมพูส่วนใหญ่
สีชมพูโอ้ลาชมพูส่วนใหญ่ที่นี่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วฝนตกมากๆลาก็มานะครับเป็นเป็นปกติแต่เขาไปช่วย
ครับ
control ด้วย
ครับ
ตอนนั้นลาสีชมพูมันเป็นยังไงครับตอนนี้
ผมก็ไม่เคยเจอนะครับได้ยินแต่ชื่อ
อ้าว ก็แปลว่า
เพราะ เพราะผมใช้มาไม่ไม่มีโรคครับมันไร้โรคก็ก็เลยพูดไม่ไม่ได้ใช่ครับ
มัน ไม่ได้ อ๋อแต่ว่าพี่กำลังบอกว่าสวนอื่นๆที่ไม่ได้ใช้อ่ะเขาก็เป็นราสีชมพู
ใช่ครับ
ของเรานี่แทบไม่มีเลย
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นที่ว่ามา
ไม่มีครับชาวสวนจะเข้ามาดูก่อนหน้านี้มาเหมือนตลาดเลยครับจะมาดูเป็นสวนตัวอย่างที่ใช้ ใช้คู่หูเนี่ยครับ
ครับ
ใช้คู่หูด้วยกันเขาจะมาดู
แล้วก็มีอาจารย์จากที่ไหนที่ไหนมาดูครับ
มาจาก ระยองจันทร์นะครับมา
นะครับ
ชื่ออาจารย์ หัวหน้าเลยครับของบางเขน
อ๋อเหรอครับเป็นหัวหน้าที่ท่านมาดูด้วยก็เรียกว่าพี่น้องประชาชนในละแวกนี้
ครับ
ก็ต้องมาหากับพี่วชิระ
มาครับ สวีก็มาตะโกก็มา
และ อ๋อแล้วก็เขาได้นำไปใช้หรือยังที่เขามาดูงานนะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
นะครับแต่ญาติพี่น้องของพี่วชิระ
ใช้ครับ
ใช้ทุกคนละ
ครับรอบข้างใช้แปลงนู้นก็ใช้ใช้เพราะเขามาเห็นตอนยอดมาแล้วก็มันไม่ถีบลูก
ครบหมด อืม
เขาเลยยอมรับยอมรับก็ทั้ง ยาวเลยครับคราวนี้
เอาละครับพี่พี่วชิระครับทิ้งท้ายให้กับพี่น้องประชาชนสักนิดหนึ่งครับว่าที่เรามีเป็นเกษตรกรนะครับที่ดูแลสวนทำสวนด้วยมือของเราเองเนี่ยนะครับและเราวางใจผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ยความวางใจเนี่ยพี่วชิระว่ามันจะอยู่ใน ญาติพี่น้องเมื่อเราชอบแล้วใช้แล้วดีใช้แล้วชอบเนี่ยเราจะบอกใครบ้างครับ
บอกบอกเยอะเลยครับ เอา ประสบการณ์ที่ผ่านมาแนะนำคือไม่หวงไปบอกถึงที่ให้เปิดลองใจใช้ตอนนี้เขายอมรับครับยอมรับมาก
ดังนั้นท่านใดที่ยังไม่วางใจนะครับที่ยังคลางแคลงสงสัยว่าเราเองก็ พอๆกับพี่วชิระเพิ่งเริ่มต้นปลูกและมาแปดปีแล้วอยู่กับมันมาเนี่ยนะครับเข้าปีที่แปดแล้วก็มาเจอกันนะครับไม่มีการสายถูกไหมครับ
ครับ
ไม่มีการสายสำหรับการเจอกับคู่หูกับสามเกลอ
ครับ
ดังนั้นทุกครัวเรือนที่ทำด้านการเกษตรครับขณะนี้มีสามเกลอมาช่วยพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยนะครับวางใจใช้เถอะใช้แล้วดีใช้แล้วรวยถ้าบอกต่อไปอีกท่านเองเหมือนใช้ปุ๋ยฟรีใช้ อาหารพืชฟรีถูกไหมครับ
ครับครับ
พี่วชิระได้ทำอย่างนั้นไหมครับตอนนี้เหมือนใช้ฟรีไหม
มันใช้ฟรี
<laughs> พอบอกต่อเยอะเข้าไปไง
ได้ผลครับ
ได้ได้ได้
ได้ผลคนรู้ใบก็ได้ผลก็ขอบคุณ
ได้ผล ก็ขอบคุณครับ
ครับ
ที่เรามาบอกอย่างนี้เป็นวิทยาทาน
ครับ
ผมต้องกราบขอบพระคุณพี่วชิระเป็นอย่างสูงเลยครับที่ได้ให้
ครับ
วิทยาทานแก่เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าทางการเกษตรวันนี้ผมชื่นใจและก็ขอบคุณพี่วชิระที่ได้มาประกาศข่าวดีๆให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศวันนี้ผมจะไปติดตามทุกที่ครับที่ใช้แล้วประสบความสำเร็จแล้วมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันลดต้นทุนครับเพิ่มผลกำไรเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายร้อยล้านที่สำคัญครับเกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนยั่งยืนเพราะมันไม่มีสารพิษเจือปน
ใช่ครับ
ว่า
แปลกใจตอนแรกก็คู่หูมหัศจรรย์ก็ลองใช้โอ้มหัศจรรย์จริงด้วยครับติดใจ
<laughs> ไม่มีสารพิษ
ใช่ครับ
ครับผมและที่สำคัญสุขภาพเรา
ดีครับ
ดีครับผมเอามาสรุปตอนท้ายอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ทุกท่านมั่นใจอย่างนั้นวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและพี่วชิระขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับกับทุกที่ที่ทำการเกษตรวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้